สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนเช้าบ่ายนะคะวันที่ 16 ตุลาคม 2567 กับพี่น้องคะวันพุธนะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้ารอบบ่ายนะคะทุกท่านถ้า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวันแต่ว่าท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนทุกรอบในแต่ละวันนะคะเรามาดูวันที่ 15 ก่อนนะคะทุกคนว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันที่ 15 นะคะจะให้เด่นรอบเช้า 7 และ 6 เด่นรอบบ่าย 2 และ 1 รอบเช้ามา 4 9 7 4 3 เด่นมา 7 ค่ะทุกคนคู่ 7 9 9 7 เจไม่ได้จับคู่ให้นะคะเลขเด่นประจำวันมาไหมรอบเช้ามา 3 8 หลุดรอบบ่ายเจให้ 2 และ 1 มา 6 5 2 8 8 เด่นมา 2 คู่ 5 2 2 5 เจไม่ได้จับให้นะคะทุกคนรอบบ่าย 8 มา 2 เด้งนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันเอาพี่น้องมีเข่าไม่หลุดเนาะจ้าพี่น้องขาไปต่อพี่น้องขาวันที่ 16 นะคะสำหรับวันที่ 16 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ 6 และ 5 นะคะทุกท่านเรามาดูความน่าจะเป็นค่ะ 68 67 64 69 63 65 5 นะคะ 58 57 59 54 53 51 รอบบ่ายอยู่ที่ 8 และ 7 ค่ะทุกคน 8 นะคะ 86 85 89 84 82 83 7 ค่ะทุกคน 78 76 75 74 79 72 ประมาณนี้นะคะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 6 5 8 7 6 8 6 7 6 5 5 8 5 7 8 กับ 7 รอบบ่าย 8 6 8 5 7 8 7 6 7 5 นะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านค่ะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน จะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ 4 คู่นะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่ 4 และ 9 4 กับ 9 นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะ เรามาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 6 และ 5 เด่นประจำวันอยู่ที่ 4 และ 9 เป็น 6 4 6 9 5 ค่ะ 5 4 5 9 8 กับ 7 รอบบ่ายและ 4 กับ 9 เป็น 8 4 8 9 7 ค่ะ 7 4 7 9 ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เป็นจังใดคะพี่น้องคะ มีคู่ใดมักบ่พี่น้อง มักก็ให้ตามได้ค่ะพี่น้องคะบ่มัก ก็ผ่านได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสถิติก็มีเข้ามีหลุดจ้ะพี่น้องคะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะ เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้า เด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดนะคะ ทุกคนแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านค่ะ ถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้เลย ท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ ทุกท่านก็ขึ้นอยู่กับดวงของไผของมันนำเนาะค่ะทุกคนขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่านนะคะ ทุกคนขึ้นดวง อยู่กับดวงของแอดมินด้วยนะคะ ว่าจะบอกถูกหรือเปล่าเนาะค่ะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่ 16 ตุลาคม 2567 เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆกันสุบูทุกคนนะพี่น้อง สวัสดีค่ะ